สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง 5 เคล็ดลับดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์ต่อร่างกาย และดื่มเวลาไหนที่ดีที่สุดนะคะ มีดังนี้คือ 1. ไม่ควรดื่มตอนท้องว่าง ควรหาอะไรรับประทานรองท้องไปพร้อมกันอย่างเช่น แซนด์วิช ขนมปัง เพื่อให้มีอะไรลงไปช่วยย่อยก็ดีกว่า กินกาแฟเพียงอย่างเดียวนะคะ 2. เลือกประเภทของกาแฟ ควรเปลี่ยนประเภทกาแฟจากที่เคยดื่มกาแฟที่อุดมไปด้วยน้ำตาล ครีมเทียม นมข้นหวาน นมข้นจืด มาเป็นดื่มกาแฟดำแทนจะดีกว่านะคะ 3. ดื่มวันละ 1-2 แก้วก็พอแล้ว เพราะการได้รับคาเฟอีนในปริมาณมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ 4. ดื่มในเวลา 9-11 โมงเช้าจะดีกว่า เพราะหากดื่มช่วงบ่ายเป็นต้นไปแล้ว จะส่งผลให้นอนหลับยากนะคะ 5. หากวันนั้นได้รับคาเฟอีนจากการดื่มกาแฟแล้ว ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มประเภทอื่นที่มีคาเฟอีน เช่น ชา เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำอัดลมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เป็นบทความที่มีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะคะ เพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม และช่วยกดกระดิ่งกดติดตามให้หน้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแรงกายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ